สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วที่ตามมาทำขนมอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำชิฟฟ่อนใบเตยค่ะ ดูเหมือนจะง่ายๆแต่ที่ตายังไม่เคยทำนะคะชิฟฟ่อนใบเตยจะลองทำดูค่ะส่วนผสมก็มีคร่าวๆประมาณนี้ค่ะไข่แดง6ฟองแล้วเราก็แยกไข่ขาว น้ำตาลสำหรับตีกับไข่ขาว1ส่วน แล้วก็น้ำตาลทรายผสมกับไข่แดง กะทิ น้ำมันพืช cream of tartar น้ำใบเตยแล้วก็แป้ง ส่วนสูตรนี่เลยค่ะช่องเดิมเลยค่ะ ตามนี้ค่ะ ช่องพี่เขาดีมาก สูตรนี้เมื่อ3ปีที่แล้วนะคะ ใครอยากทำขนมไปติดตามช่องนี้เลยค่ะ ที่ตาไม่มีสูตรของตัวเองหรอกค่ะอยากกินก็เหมือนเดิม YouTube กับ Google เปิดแล้วก็ทำตามค่ะ
เพื่อนๆวัน
ช่องนี้นะคะช่องนี้นะคะขอบคุณค่ะ Cooking Star Cool สูตรดีๆสูตรขนมอร่อย เราก็มาผสมส่วนผสมของแห้งนะคะ ตีไข่ให้แตกก่อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะเอาลงไปเลย กะทิค่ะ เดี๋ยว เอานี่ก่อนใบเตยค่ะ น้ำมันค่ะ กะทิค่ะ อันนี้แป้งกับผงฟูที่ตาผสมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามสเต็ปเขาเลยค่ะ แล้วแป้งนะคะที่ตายังไม่ได้ร่อนเดี๋ยวที่ตาจะร่อนก่อน ที่ร่อน คนให้เขาเข้ากันค่ะ ไม่ค่อยเขียวเหมือนในนั้นนะคะ เหมือนที่พี่เขาทำ เป็นเพราะอะไร เพราะว่าน้ำใบเตยเรา ปั่นแล้วมันก็ได้แค่นี้ค่ะ เขียวได้แค่นี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ตีไข่ขาวกันนะคะ เราตีให้เขาเป็นฟองก่อนค่ะ แล้วถึงใส่ครีมออฟทาท่ากับน้ำตาลค่ะ เราก็มาตีไข่ขาวให้เขามีลักษณะเป็นฟองอย่างนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ cream of tartar ค่ะ cream of tartar ค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ไป พอเขาเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่น้ำตาลเทไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปั่นด้วยความเร็วสูงค่ะ ปั่นจนตั้งยอดค่ะ เขาตั้งยอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปั่นด้วยความเร็วต่ำอีก1นาทีค่ะ เร็วต่ำ1นาทีค่ะ ตามสูตรเขา ครบ1นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ ตัวไข่ขาว แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาผสมกับตัวแป้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา ไข่ขาวที่ได้มาผสมในนี้นะคะ แล้วก็ตามสูตรเขาก็ ค่อยๆผสมค่ะ ตักเข้าหาตัวค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตื่นเต้นตื่นเต้น จะได้เรื่องไหมเนี่ย ค่อยๆผสมให้เขาเข้ากันค่ะ สีละมุนอ่อนๆ เขียวอ่อนๆค่ะ ฐิตาไม่ได้มาสอนนะคะ ฐิตามาทำว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความอยากกินอยู่ที่ไหน ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่ได้กิน อยากกินอะไร สูตรใน YouTube มีพยายามทำค่ะ ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดหรอกค่ะ ก็ต้องหัดต้องเรียนรู้กันไปค่ะ คิดถึงเมืองไทย คิดถึงขนมที่เมืองไทย ก็ต้องหัดทำค่ะ เดี๋ยวนี้พอได้แล้วค่ะ จะเละหรือจะ <laughs> ได้เรื่องที่ตาก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกจริงๆเลยค่ะ ทำไปด้วยกันครั้งแรกเนี่ยค่ะ ที่ตาแอบเพิ่มน้ำใบเตยลงไปนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาหอมๆ ไม่รู้ว่ามันจะเหลวไปหรือเปล่าเนี่ย ตื่นเต้นจะแฟบหรือจะฟู <laughs> เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ คลิปอาจจะยาวหน่อย อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ สีของที่ตาก็จะไม่เขียวเข้มเหมือนของพี่เขานะคะ เรียกพี่ เพราะว่าเขาเก่ง เขาทำขนมเก่งเราต้องยกให้เขาเป็นพี่ค่ะ อบในไฟบนล่างนะคะ ในเตาอบก็ 180 ทำไปคุยไปเมาส์มอยไปค่ะ เหมือนจะดี หรือเหมือนจะเหลว เดี๋ยวเรามาชมตอนเขาเสร็จ สีไม่ค่อยเขียวเนี่ย ทำไมในที่เขาทำกันสีมันเขียวหรือเขาแอบใส่สีคะ ใครช่ำชองเรื่องขนมบอกที เดี๋ยวที่ตาแอบใส่สีบ้างดีไหม มันจะทำให้เสียรสไหม ถ้าทำสำเร็จก็มีครั้งต่อไปค่ะ หรือไม่สำเร็จก็ต้องมีครั้งต่อไปค่ะ เราต้องทำให้สำเร็จ สีไม่เขียวเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวที่ตาแอบเหยาะสีผสมอาหารนิดนึง สีผสมอาหารของที่นี่ เป็นลายสวยเลยค่ะ อุ้ยแล้วมันจะเข้ากันไหมเนี่ย ตายแล้ว มั่วไปเรื่อยเปื่อยเลยค่ะที่ตาเนี่ย ได้เรื่องไหมเนี่ย ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น พอแล้วค่ะ เอ้ย ใส่พาย ใส่ฟอร์ม ใส่ถาดค่ะ นี่ถาดของทิตา ซื้อมาจากไทยนะคะเพื่อนๆ
ลองกัน อุ้ย ล้นแน่
จะได้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> เอาสีไม่เข้ากันอีกค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตลกอ่ะ กลายเป็นสายรุ้ง แล้วเราก็เกลี่ยขนมนะคะ ให้เขาเสมอกันค่ะ เคาะเคาะหน่อยค่ะ ไล่อากาศ เข้าเตาอบเลยค่ะ ไฟบนล่าง 180 ค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาชมผลงานนะคะ ขนมเราฟูนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าออกมาแล้วมันจะแฟบไหม อบ 12-15 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เรามาชมกันค่ะว่าได้ที่ยังเราก็เอาที่จิ้มนะคะ ลองจิ้มดูว่าเขานี่สุกยัง ยังไม่สุกค่ะ อีกนิดนึง เขายังไม่แห้งดี อีก 2 นาที ขนมที่ตาก็ได้ออกมาแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เคาะเคาะก่อนค่ะ โอ้ย ดีใจขนมที่ตาไม่แฟบ เราก็มาปั่นครีมสดนะคะ เพื่อจะทำไส้ชิฟฟ่อนค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 2 ช้อนโต๊ะใส่เข้าไปด้วยค่ะ เราก็ได้ครีมแล้วนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทาหน้า ทาไส้ขนมกันค่ะ นี่นะคะ ขนมของที่ตาก็ได้ออกมาแล้ว ตอนนี้เขาเย็นแล้วนะคะ อึ๊บ เราก็จะคว่ำหน้าลงไป โบ๊ะ หอม แล้วเราก็ลอกกระดาษก็ออกนะคะ จะตัดแบ่งครึ่งค่ะ เดี๋ยวกะก่อน <laughs> กะเอาด้วยสายตา เดี๋ยว ประมาณนี้ได้ไหม ตาก็จะตัดแล้วนะคะ กะเอาค่ะ ตัดแบ่งครึ่งค่ะ โอ้ย นี่เราจะได้แบบนี้นะคะ พี่ตาก็จะทาครีมค่ะ ครีม
แล้วเราก็เอาอันนี้ทับเข้าไปนะคะอุ้ยเขานิ่มมาก นี่โชะด้านข้างเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ปาดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันนะคะ เอาเขาไปเข้าตู้เย็นก่อนค่ะ เป็นไงคะ พอไปได้ไหมคะ พอไปวัดได้ไหมคะ ทำไปทำบุญได้นะคะเนี่ย
นี่ค่ะ ด้านข้าง ฟูนะคะ ใช้ได้ อุ้ยดีใจทำครั้งแรกก็สำเร็จเลย นี่นะคะ ที่ตาก็แช่เย็นออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัดจะชิ้นเล็กหน่อยค่ะ แต่ว่านุ่มมาก ฟูมาก น่ากินมากๆเลย ที่ตาไม่มีมีดตัดเค้กนะคะ ก็มีเท่าที่มีอุปกรณ์ที่บ้านเราค่ะ ในที่สุดทิตาก็ได้กินของที่อยากกิน ทำไปแล้วนะคะ2เมนูที่อยากกิน เดี๋ยวเรามาใส่จานกันค่ะ นี่โอ้ยเพื่อนๆฟีนมากเลย
Vad ser du? Mm.
เสียงลูกชายค่ะเขาคุยโทรศัพท์
Start och slut.
นี่
Man vet inte hur man vinkar. Mm.
เป็นไงคะฝีมือ ไม่ธรรมดา นี่เพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ จะเลอะบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรค่ะทำกินเอง แต่สูตรนี้ทำขายได้นะคะ
Ja, jag vill se din lösning sen. Mm.
ตามสูตรเขาเลยนะคะ หอม หอมกะทิหอมใบเตย
โอเคนี้ก็อร่อยแล้ว
คำโตๆเลยค่ะ ติดตามไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย